เมื่อมนุษย์หวาดกลัว มักจะจินตนาการในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ วันนี้เรามีสัตว์ประหลาดยักษ์แห่งท้องทะเลสองตัวที่มีความเกี่ยวข้องกับการสร้างภาพหลอนของมนุษย์ มาให้ทุกคนทำความรู้จัก ตัวแรก SCP-2256 สัตว์ประหลาดยักษ์ที่เดินย่ำบนผิวน้ำ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ บริเวณหมู่เกาะพอลินีเซีย รูปร่างลักษณะที่โดดเด่นของมัน คือมีส่วนคอที่ยาวเหมือนยีราฟ หรือคล้ายกับไดโนเสาร์สายพันธุ์บาคิโอซอรัส ตัวเต็มวัยจะมีความสูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตร น้ำหนักโดยเฉลี่ยไม่เกิน สี่ ตัน ซึ่งถือว่าเบามาก เมื่อเทียบกับขนาดตัว แม้ว่าลักษณะร่างกายของมันใหญ่โตอย่างมาก แต่ด้วยขนาดเท้าที่ใหญ่และแผ่เป็นแผ่นกลมกว้างเหมือนจานของพวกมัน ทำให้มันสามารถเดินบนผิวน้ำโดยที่ไม่จมได้ ลักษณะพิเศษของพวกมันอีกประการหนึ่งก็คือ มันสามารถพรางตัวไม่ให้สิ่งมีชีวิตอื่นใดมองเห็นมันได้ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของมันที่พัฒนาการขึ้นสำหรับไว้ใช้หลบหลีกศัตรูนักล่า SCP-2256 นั้นจะสามารถพบมันเดินทางท่องไปตามมหาสมุทรตัวเดียว หรืออาจเดินทางเป็นฝูง ตั้งแต่สองตัวจนถึง สองพัน ตัวเลยทีเดียว พวกมันจะหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าหาฝั่งพื้นดิน โดยเฉพาะตามเกาะที่มีคนอาศัยอยู่ มันจะอาศัยอยู่ห่างจากชายฝั่งไปมากกว่า สามสิบ กิโลเมตร ถึงแม้มันจะอยู่ห่างจากชายฝั่งไกลมาก แต่ด้วยรูปร่างใหญ่โตและความสูงของมัน ผู้คนก็อาจจะสังเกตเห็นตัวมันได้ โดยสามารถพบเห็นได้ที่ปลายสุดเส้นขอบฟ้า และด้วยความสามารถในการพรางตัวของมัน รวมถึงความลึกลับในการดำรงชีวิต ทำให้คนที่เคยพบเห็นถูกมองว่าตาฝาด หรือเห็นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ปัจจุบัน SCP-2256 ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคิด เรื่องราวของ SCP-2256 นั้น สอดคล้องกับตำนานพื้นเมืองของชาวพอลินีเซีย ซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองบนเกาะไมคิติ ในตำนานของชาวเมืองไมคิตินั้น เรียก SCP-2256 ว่า โปโลอองกาเกา หรือแปลว่า ผู้เดินอย่างเชื่องช้า เชื่อกันว่ามันเป็นวิญญาณพเนจร ซึ่งเหล่าบรรดาเทพเจ้าได้มอบหมายให้มันดูแลเส้นขอบฟ้า ซึ่งเป็นจุดบรรจบของท้องฟ้าและทะเล เพื่อคอยปกป้องไม่ให้ท้องฟ้าและผืนน้ำรวมกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดหายนะแก่มวลมนุษย์ โปโลอองกาเกา ใจดีและเป็นมิตร แต่พวกมันไม่ค่อยฉลาดนัก และมักชอบทำหน้าที่บกพร่องอยู่เสมอ นั่นคือการปล่อยให้ท้องฟ้าและทะเลรวมกัน จนเกิดเป็นลมพายุทำให้มนุษย์เดือดร้อน คนทั่วไปโดยปกติแล้วจะไม่มีใครสามารถเห็นตัวของ SCP สองสองห้าหก ได้ แต่ชาวโพลินีเซียมีวิธีการพิเศษนั่นคือ พวกเขาจะเสพสารอย่างหนึ่งที่เรียกว่าตัวโคคา สารนี้จะมีคุณสมบัติทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้ม มีผลต่อความทรงจำและสมอง ทำให้สามารถมองเห็นสิ่งที่พรางตัวได้ง่ายขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมองเห็น SCP สองสองห้าหก แล้ว แต่ด้วยคุณสมบัติพิเศษในการพรางตัวของมัน ก็ทำให้ไม่สามารถถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ การบันทึกหลักฐานจึงสามารถทำได้เพียงการสเก็ตภาพลงบนกระดาษเท่านั้น SCP สองสองห้าหก จึงถูกคนภายนอกมองว่าเป็นเพียงภาพในจินตนาการหรือภาพหลอน จากฤทธิ์ของตัวยาที่เสพเข้าไปเท่านั้น ตัวต่อไปก็เป็นสัตว์ประหลาดยักษ์แห่งท้องทะเลอีกตัวหนึ่ง และเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งคนเห็นและไม่เห็น เหมือนกับว่ามันเป็นเพียงภาพหลอน มันคือ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด อสูรกายทะเลยักษ์ ที่ไม่รู้จักก็ไม่เจอตัว สัตว์ประหลาดน้ำ นักล่าขนาดใหญ่ ที่น่ากลัวและเป็นอันตราย รูปร่างมันไม่เหมือนกับสัตว์น้ำตัวใดๆที่เคยพบเห็นในธรรมชาติ ร่างกายของมันใหญ่โตยิ่งกว่าฉลามและวาฬในมหาสมุทร มันสามารถกินวาฬเป็นอาหารได้ ผู้ใดที่พบเห็นมันต้องถูกไล่ล่าและอาจจบชีวิตลงด้วยการเป็นเหยื่อ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นมันได้ มันจะปรากฏกายให้เห็นเฉพาะผู้ที่เคยได้รับการบรรยาย หรือเล่าถึงลักษณะภายนอกของมันอย่างครบถ้วนแล้วเท่านั้น ไม่ว่าจะผ่านการรับรู้ด้วยคำบรรยาย ด้วยการพูด จากการอ่านข้อเขียน หรือการได้เห็นภาพของมัน เมื่อบุคคลใดที่เคยได้ยินลักษณะของมัน หรือเคยเห็นภาพของมันแล้ว ในยามปกติก็จะไม่มีสิ่งอื่นใดเกิดขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนนั้นลงไปในน้ำ ในลักษณะจุ่มลงไปทั้งตัว เมื่อนั้นเขาจะมองเห็น SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด ลักษณะตามที่ได้ยินมา หรือที่เคยเห็นภาพทุกประการ สถาบัน SCP ได้ทำการทดสอบ โดยให้ผู้ที่ได้รับทราบข้อมูล ลักษณะภายนอกของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แล้ว ไปอาบน้ำและว่ายน้ำพบว่า ไม่ส่งผลให้พบเจอกับ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนนั้นลงไปจุ่มตัวในน้ำทั้งตัว เขาจะถูก teleport หรือเคลื่อนย้ายไปอยู่กลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ได้อย่างไรไม่ทราบ ทั้งๆที่เขาแค่เอาตัวจุ่มลงไปในสระน้ำเล็กๆเท่านั้นเอง จากนั้นเขาก็จะถูก SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด ตามไล่ฆ่าอย่างน่ากลัว มีการทดสอบเพิ่มเติม ด้วยการให้คนที่ได้รับข้อมูลลักษณะของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แล้ว ลงไปจุ่มตัวลงในของเหลวอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำ พบว่าไม่พบเห็นตัวตนของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แสดงว่ามันจะปรากฏตัวเมื่อคนคนนั้นลงไปอยู่ในน้ำเท่านั้น เพื่อทดสอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพราะความกลัว หรือเป็นเพราะคนคนนั้นจินตนาการไปเอง เพราะได้ไปรับทราบข้อมูลหรือเห็นภาพของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แล้วเกิดภาพหลอนเท่านั้นหรือเปล่า สถาบัน SCP จึงได้มีการทดสอบกับบุคลากรคลาส ดี หรือเหล่าบรรดานักโทษของศูนย์ ด้วยการให้ข้อมูล บรรยายลักษณะและให้ดูภาพของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด แล้วให้เขาอยู่ในกรงเหล็กที่ปลอดภัย เหมือนกรงเหล็กที่นักดำน้ำใช้สำหรับป้อนอาหารฉลาม แล้วลงไปจุ่มในน้ำ ผลปรากฏว่านักโทษคลาสดีคนนั้นหายไปจากกรงเหล็ก ทั้งๆที่กรงยังอยู่ในสภาพดีอยู่ เหตุการณ์นั้นจึงสามารถยืนยันได้ว่า SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด มีตัวตนอยู่จริง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพหลอนหรือคิดไปเอง และมันสามารถดึงคนให้จมหายไปจากแหล่งน้ำหนึ่งไปสู่ใต้มหาสมุทรได้อย่างน่าพิศวง ผู้คนที่ได้รับรู้ข้อมูลลักษณะตัวตนของมัน ต้องทำการลบความทรงจำแบบ ซี ด้วยการฉีดสารเคมีบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย เมื่อบุคคลนั้นลืมข้อมูลและภาพของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด ก็จะมีอาการที่เป็นปกติ ไม่พบเจอ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด อีกเลย สถาบัน SCP จัดให้ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด อยู่ในระดับยูคลิด และได้สั่งให้ใช้มาตรการพิเศษ ด้วยการทำลายภาพ ข้อเขียน ไฟล์เสียง หรือบันทึกวิดีโอ ที่บรรยายถึงลักษณะภายนอกของ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด ที่อยู่นอกสถาบัน SCP ทั้งหมด เพื่อกันไม่ให้มีการเผยแพร่ข้อมูล รูปร่างภายนอกของมันไปสู่คนอื่นได้อีก และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP สองสองห้าหก กับ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและเท่มากๆเลย และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย